เข้าสู่รายการ แกนโพเพทัส วันนี้เป็นรายการพิเศษที่อยากจะสอนคุณผู้ชมเกี่ยวเรื่องของการทำสมาธิ ห้า นาทีก่อนนอน พร้อมไหมครับ อาบน้ำกันหรือยังเอ่ย หรือว่าเสร็จภารกิจอะไรกันเรียบร้อยไหมครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วไม่จำเป็นต้องเปิดเพลงเบาๆ คลอก็ได้ คุณผู้ชมสามารถที่จะฝึกสมาธิ ห้า นาที ไปพร้อมๆกับผม อยู่บนเตียง อยู่บนที่นั่ง อยู่บนโซฟาก็ได้นะครับ สมาธิที่ผมจะสอนเราเรียกว่า ห้า นาทีแบบลืมตา ไม่ใช่สมาธิแบบหลับตานะครับ การทำสมาธิ มีทั่วไปที่เขาสอน แต่วันนี้ผมอยากจะสอนเป็นทฤษฎีโพเพทัส เป็นทฤษฎีที่ผม สอนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เราเรียกว่าสมาธิ ห้า นาทีแบบลืมตา ถ้าคุณผู้ชมมีเวลาพอที่จะฝึก อยากให้คุณผู้ชมลองฝึก หกสิบหก รอบต่อวัน นี่คือปฐมฤกษ์ของการฝึกลมหายใจ โดยใช้สมาธิ ห้า นาที วิธีการเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมเห็นแล้วว่ามันดี รู้สึกว่ามันดีต่อสุขภาพ ทำให้เราสุขภาพแข็งแรง แล้วสามารถที่จะทำให้เราหายจากโรค ทำให้เรานอนหลับ ลึกขึ้น หรือว่าความกังวล ในสมองของเราในจิตใจของเรามันดีขึ้น หรือว่าเรารู้สึกว่าการ การทำงานของเรามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น <coughs> โทษครับ เราก็ อยากให้คุณผู้ชมทำมันต่อไปสักพัก หลังจากที่เห็นผลมันแล้ว สมาธิ ห้า นาทีแบบลืมตา อยากให้คุณผู้ชมเข้าสู่การฝึกสมาธิ เวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าสมาธิ ห้า นาทีแบบลืมตาเป็นการฝึก เริ่มต้นแบบ beginner เป็นแบบ beginner นะครับ ก็อยากจะให้ลองตรงนั้นก่อน หลังจากนั้นถ้าเห็นว่าภายในหนึ่งอาทิตย์ หรือหนึ่งเดือนมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งเรื่องของฐานะการเงิน ความคล่องตัวของเงิน การงานดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น หายป่วย อยากให้คุณผู้ชมฝึกขั้นที่มันสูงขึ้น เราเรียกว่า intermediate ก็คือวิชาลมหายใจ โพเพทัส เวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด อัปเกรดตัว ไมโครชิป ติดต่อเรียนกับผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ ติดต่อมาเลขาผมรับสายเป็นสายด่วนนะครับ สายด่วนโพเพทัส วิธีการฝึกลมหายใจห้านาทีแบบลืมตา จะอยู่ใน อิริยาบถไหนก็ได้ ยืนเดินนั่งนอนพูดคุยได้หมด แต่วันนี้เราจะฝึกก่อนนอน อยากให้คุณผู้ชมอยู่บนเตียงตัวเอง หรือว่านอนหงายก็ได้ หรือนอนตะแคงก็ได้ถ้าไม่ถนัด เริ่มต้นก็คือให้คุณผู้ชม จับเวลา เริ่มเลยนะครับ กดจับเวลา ไม่มีการตั้งนาฬิกาปลุก เราจะฝึกกันแค่ห้านาที หลังจากนั้นก็ให้หลับตา ครั้งที่หนึ่ง หายใจเข้าให้ลึก ให้รู้สึกว่ามีอะไรอยู่ที่ท้ายกะโหลก กั้นลม ลืมตาขึ้น หลังจากนั้นก็หายใจออกให้สุด ให้ลึกที่สุด กั้นลม ตอนนั้นยังลืมตาขึ้นอยู่นะครับ หลังจากนั้นหายใจเข้าครั้งที่สอง รอบที่สอง ให้หลับตา หายใจเข้าแล้ว ให้รู้สึกว่าเห็นตัวเลขห้ากลางหน้าผาก ที่กลางหน้าผากตรงนี้ ตอนนั้นหลับตาอยู่ กั้นลม ทำตามเลยนะครับ หายใจออกแล้ว พูดในใจว่า ตอนนั้นยังเห็นตัวเลขห้าขณะที่หายใจออก แล้วพูดในใจว่า ห้านาที ให้เซลล์ทั่วร่างกายอวัยวะทุกส่วน เป็นเซลล์ปกติ ให้เซลล์ ดี เอ็น เอ ทั่วร่างกายอยู่ที่อายุ สิบเก้า ในคุณผู้หญิง สิบเก้า ปี ยี่สิบ ปีในคุณผู้ชาย เป็นเซลล์สมบูรณ์แบบเดี๋ยวนี้ แล้วก็หายใจออกจนสุด ตอนนั้นยังหลับตาอยู่ กั้นลม กั้นไปสักพัก แล้วก็ลืมตาขึ้น หลังจากนั้นให้คุณผู้ชม ตอนนั้นยังอยู่ในท่านอนเนาะ บนเตียง หายใจเข้าให้สุด กลั้น หายใจออกให้สุด กลั้น โดยลืมตา พลิกตัวได้ หรืออยู่นิ่งๆก็ได้ ควบคุมลมที่ปลายจมูกที่เดียว เข้าสุด กลั้น ออกสุด กลั้น ไปเรื่อยๆ สมองคิดอะไรก็ได้แล้วแต่ เคลื่อนไหวจุกจิก คัน หรือมีคนชวนคุย อยากคุยคุย แต่ดีที่สุดอยากจะให้อยู่ในความสงบ สักห้านาที อยู่บนเตียง อยู่บนที่นอน นุ่มๆ อาจจะมีพัดลมหรือมีแอร์ก็แล้วแต่ หายใจเข้าสุดกลั้น ออกสุดกลั้น ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเร่งลมหายใจ ไม่ต้องกระแทกลมหายใจ แต่ขอให้เข้าให้สุดที่ปลายจมูก กลั้น และออกให้สุดที่ปลายจมูก กลั้น อย่าหายใจกระแทก อย่างนี้ไม่ได้ ปกติเข้าไป ไม่ต้องยกกำบังลม ไม่ต้องยกหน้าอก ทำไปเรื่อยๆ ควบคุมลมไปเรื่อยๆ อย่าหลับตานะครับ มันเป็นสมาธิแบบลืมตา ห้านาทีคงไม่นาน หลังจากนั้นเราคิดว่าใกล้ถึงเวลาห้านาทีแล้ว เราคิดว่ามันน่าจะถึง ให้คุณผู้ชมดูนาฬิกาที่จับไว้ ถึงหรือยัง อ๋อ สี่นาทีห้าสิบเก้าวิ เป็นอันจบ กด stop แล้วคุณผู้ชมก็หลับต่อไปได้เลย หลับเลยนะครับ ทำอย่างนี้ทุกวัน เป็นระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ถึงสามถึงหนึ่งเดือน ถ้าคุณผู้ชมเห็นการเปลี่ยนแปลงแค่วันละห้านาทีแบบนี้ หรือถ้าทำได้อยากให้ทำมากกว่าห้านาที คือมากกว่าหนึ่ง หนึ่งรอบ เพราะว่าหนึ่งรอบมันห้านาที แต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในหนึ่งอาทิตย์แล้ว เรื่องของสุขภาพที่ดีขึ้น หายป่วย หายจากโรค การเงินดีขึ้น คล่องตัวขึ้น มีเงินลาภลอยมากขึ้น หรือมีคนอุปถัมภ์ มีคนรักเรามากขึ้น มีคนพูดจาดีกับเรา หรือเรานอนหลับลึกสบายขึ้น ระบบขับถ่ายดีขึ้น กลิ่นตัวดีขึ้น ผิวพรรณรู้สึกดีขึ้น ติดต่อผมมาได้ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ ผมจะสอนคุณผู้ชม ขั้นที่สูงกว่า เขาเรียกว่าลมหายใจโพเพทัสเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด เป็นการอัปเกรดตัวไมโครชิปที่อยู่ข้างหลังที่ผมบอก มันถึงเวลาที่ คุณผู้ชมต้องอัปเกรดเพื่อก้าวไปข้างหน้าที่ เร็วกว่าเดิม รวดเร็วกว่าเดิมทุกอย่าง ถ้าคุณผู้ชมป่วยอยู่ คุณผู้ชมจะหายป่วยอย่างรวดเร็ว เร็วกว่าที่ห้านาทีด้วยซ้ำ คุณผู้ชมมีฐานะการเงินที่แย่ คุณผู้ชมจะมีเงินและรวยขึ้น ล้านเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ผมพูดมันคือจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบมหัศจรรย์ ถ้าพร้อมแล้ว ที่จะเรียนในขั้นที่สูงกว่า โทรมานะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ เลขาผมลูกยูริกา พร้อมที่จะรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรมากี่โมงก็ได้ ตีห้าก็ได้ ตีสองก็ได้ ตีหนึ่งก็ได้ เขาจะรับโทรศัพท์คุณ นะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เราหลับให้สบาย แต่อย่าหลับไปทั้งคืนจนไม่ตื่นนะ นั่นแสดงว่าหลับลาลับจากโลกไปแล้ว ก็วันนี้ฝึกห้านาทีสอนแบบเข้มข้นไปแล้วนะ อย่าลืมว่ากับผม กับผม โพเวทัสเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด ใช้เวลาเรียนแค่ ไม่เกินห้านาที สามถึงห้า นาทีเป็นเลย หลังจากนั้น ผมจะส่งพลังให้เป็นของขวัญ เมื่อเราวางสายกัน เป็นการสอนแบบทางวิดีโอคอล ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คนนอนหลับสบายกันมากขึ้นนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ